Yeah, adrenaline runs in my blood และนี่คือ 16 แบบไม่มีคำหยาบ I will rap as my style จะเอาจังหวะมาผสมคำศัพท์ I need no morphine to rhyme my rhyme เพราะอาหารที่ clean มันต้องมีขยะ มาผสมมาสลับ มาปนมาปะ If you wanna see KTP ก็จะจัดแรปแบบย่อยง่ายคือสไตล์ KTP เหมือนกับ ABC ที่รู้เรื่องทั้ง AEC แรปไม่ต้องเร็วเหมือนกับ Ferrari no negative cause my rap is like a medicine or pharmacy my rap is like a harmony If you wanna see then you gonna see พอรู้ว่าแรปคือสิ่งที่ดี ผมได้ทำมันอยู่ตรงนี้ทั้งปี I wanna break through my life I wanna be free สุดท้ายมาเจอคีย์ที่นำพาให้สำเร็จจะเหน็ดจะเหนื่อยที่ยังไม่เสร็จจะเฉื่อยจะช้าจะเปื่อยไม่เจ็บต้องจำไม่เข็ดต้องย้ำถ้าแชมป์ก็ดีกว่าเรานั้นไม่ได้ทำอะไร And this is my rhyme coming from my heart ผมจะทำให้คำของผมนั้นไม่ข้าม fine arts ผมจะแรปต่อไปถึงจะมีใครค้าน 'Cause this is my life ถ้าไม่ทำแล้วใครจะทราบล่ะฮะ
ขออีกนิดนึงครับ มีอีกไหม
Yeah PD needs more 16 ในสมองคิดเป็นคำ like a word machine ถ้าเสนอก็สนองไม่สยองมันก็ฮาโลวีนเพราะแรปแบบน้องทำทุกตอนเป็นมัน routine Between my rhyme นั่นมันคือชีวิตแรปมาเปลี่ยน life กลายมาเป็นคดีพลิกจากนิสิตวิศวะกลายมาเป็น Rapper และอยู่ดิทุกถ้อยคำที่ออกจากปากล้วนออกมาจากความคิด I need it give me the side please I need it คำผมมีไม่น้อยนะมีเป็นร้อย you make your choice yeah รับรองจะสู้ไม่ถอย I'm be a good boy ถ้าอยากรู้ผ่านอะไรมาไม่ต้องรอเวลาสร้อยมาห้อยตรงนี้สิ บนคอผมยังว่าง ไม่มีอะไรที่ใช่ ยกเว้นแค่ตรงหน้า มีฝันที่อยากได้ ตอนนี้อยู่แค่ว่าพี่จะให้หรือไม่ให้ ถ้าพี่ให้ก็จะกล้าพร้อมจะล่ารับรองว่า ออกมาจาก ใจอะ
เป็นลูกครึ่งใช่ไหมเป็นคนไทยอายุเท่าไหร่ครับ
20
ยังมีอีกไหม ฟังอีกนิดนึง
ผมมีเป็นเพลงที่แต่ง
เดี๋ยวขอฟังเพลงพี่แต่ง สักนิดนึงนะ
Hard drive เก็บเธอไว้ในใจ ไม่รู้ว่าฉันกับเธอจะรักกันไปอีกนานเท่าไหร Hard drive บันทึกลงไปในใจ จะเก็บข้อมูลในความสัมพันธ์ของเธอและฉันใน hard drive บางคนก็เรียกว่า hard drive บางคนก็เรียกว่า hard disk แต่เรื่องของเธอที่คู่ชีวิตฉันจะเก็บเอาไว้ใน disk hard และเธอน่ะทราบไหมอะไรที่อยู่ในความคิด ฉันกับเธอแนบสนิทคือแบบไม่ต้องคิดมาก ต่างคนต่างมี kiss mark ที่เกิดจากความรักผสมจากความสุขสนจากเราสองคนและไม่นานนัก ผมรับประกัน เราจะคิดถึงกันทุกวัน ฉันจะคิดถึงเธอทุกคืนจะพูดหวานๆในทุกๆคำทุกประโยคนั้นฉันจะไม่ลืมแทบจะล้มทั้งยืนตอนเธอวิ่งมาสวมกอดฉันรอตลอดไม่ค่อยตลกคิดถึงเธอ ทุกลมหายใจเข้าออกถ้าเธออยากเจอฉัน อันนี้เธอไม่ต้องบอกลองดูที่หน่วยความจำในใจของเธอจะเห็นฉันอยู่ตลอด
อือฮึ สุดยอด